เดินครับเดิน ลุกครับ
ต้องเข้าไปนั่งได้ยังไง
ระวังร่วงมันจะร่วงมันจะร่วง ไป ตื่นในแล้วตรงนี้มันไม่สมควรนอนนะมันรถผ่านมามันเป็นภาพที่ไม่ดี นะครับผมภาพลักษณ์ที่ไม่ดีเนาะ พื้นที่มันคนสัญจรผ่านไปมา ไหนบอกกลับแล้ว ไหนบอกผมว่าจะกลับต่างจังหวัดแล้วไง เมื่อวานนี้บอกกลับต่างจังหวัด ฮะ ไม่ได้บอก
นั่งตรงนี้ครับ
ทางพม.คือกระทรวงพัฒนาสังคมนะครับแต่กระทรวงพัฒนาสังคมเนี่ยเขาก็มีพรบเกี่ยวกับคนไร้บ้านของเขาอำนาจหน้าที่เขาก็มีขีดจำกัดของเขาเขาก็มาดำเนินการการดำเนินการของเขาเนี่ย มันก็เป็นสิทธิมนุษยชนนะก็ในขั้นตอนของ